ครับ
พี่บูลนะฮะเอา
ก็ย้ำขออนุญาตย้ำก่อนอาจารย์เดี๋ยวเผื่อท่านฟังแล้วเดี๋ยวจะสับสนนะครับก็
ครับ อืม
วันตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 20 สิงหานะครับก็เป็นกิจกรรมของงานรับสร้างบ้านนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
เราจะเป็นทีมของช่างรู้คู่บ้านคุยเฟื่องเรื่องบ้านที่เราจะไปอยู่กันที่ในงานในวันนั้นนะครับก็จะมีทั้งอาจารย์สำเริงมีผมนะครับมีคุณคณากรมีคุณตุ้มคุณเต้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีน้องปุ๊กที่ไปอยู่ที่นั่นนะครับที่เราจะคุยกันทุกเรื่องราวของบ้านแล้วก็เรื่องราวของการก่อสร้างนะครับก็เป็นความร่วมมือของสมาคมรับสร้างบ้านแล้วก็ให้ทางทีมงานของช่างรู้คู่บ้านเราไปอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามแล้วก็จะปรึกษาเรื่องบ้านโฟมการก่อสร้างบ้านโฟมต่อเติมบ้านโฟมนะครับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างนะครับก็สามารถที่จะไปในงานในวันนั้นได้นะครับ17
อืม
ถึง 20 สิงหาคมนะครับกับงานรับสร้างบ้านปี 2017 ปีนี้นะครับก็เป็นงานรับสร้างและ งานรับสร้างบ้านแล้วก็วัสดุนะครับก็ไปได้ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม
อืม
นะครับ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มไปเจอกันที่นั่นนะครับนั่นคือกิจกรรมที่จะมีขึ้นในเดือนนี้นะครับเป็นกิจกรรมแรกนะครับ
อืม